ปี 2026 รถถัง T-92M ได้เปลี่ยนความหมายของคำว่า รถถังหลักประจำการ ไปโดยสิ้นเชิงตอนที่มีการเปิดตัวต้นแบบในช่วงปลายปี 2024 หลายคนยังไม่แน่ใจว่ามันจะปฏิวัติวงการจริงหรือไม่ แต่หลังจากที่มีการนำไปทดสอบภาคสนาม และผ่านการใช้งานในสถานการณ์จริง ความสงสัยเหล่านั้นก็ได้ถูกแทนที่ด้วยความทึ่ง วันนี้ที่ Gearhead Insight เราจะพาคุณไปเจาะลึกยานรบที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วโลก เพียงแค่เห็นรูปลักษณ์ภายนอกก็รู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่รถถังธรรมดา การออกแบบกรอบแบบคอมโพสิตทรงเหลี่ยม มาพร้อมกับป้อมปืนที่ถูกพัฒนาให้มีลักษณะพรางตัว และรูปทรงที่กระทัดรัดทำให้ดูดุดัน แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดอยู่ภายในใต้กรอบเหล่านั้น เครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้าลูกผสมให้กำลังถึง 1,800 แรงม้า พร้อมลดการปล่อยความร้อนและเสียง ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากยิ่งขึ้น ระบบส่งกำลังและเกียร์ถูกควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง สามารถปรับตัวตามภูมิประเทศแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองพื้นที่โคลนหรือทะเลทรายระบบนี้จะกระจายแรงบิดและควบคุมการยึดเกาะอัตโนมัติ หนึ่งในจุดเด่นสำคัญคือระบบกันสะเทือนแบบ active ที่ไม่เพียงแค่ซับแรงกระแทกแต่ยังสามารถปรับความสูงของตัวถังตามลักษณะภารกิจได้อีกด้วย เรื่องอาวุธก็ไม่ธรรมดา T-92M มาพร้อมปืนใหญ่ 130 มิลลิเมตร รุ่นใหม่แบบลำกล้องยาว L51 ที่มาพร้อมระบบ auto load และสามารถยิงกระสุน smart ได้หลากหลาย ทั้งกระสุนระเบิดอากาศกระสุนพลังเจาะเกราะและแม้กระทั่งโดรนยิงนำวิถีระบบควบคุมการยิงแบบใหม่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยคำนวณทิศทางล่วงหน้าทำให้สามารถยิงเป้าหมายเคลื่อนที่ได้ไกลถึง 4 กิโลเมตรด้วยความแม่นยำกว่า 90% แต่สิ่งที่ทำให้ T-92M แตกต่างจากรถถังรุ่นก่อนก่อนไม่ใช่แค่พลังการยิงแต่คือระบบรับรู้สถานการณ์สนามรบแบบเต็มรูปแบบ รถถังติดตั้งเรดาร์ลิดาร์และกล้องความร้อนรอบคันพร้อม AI วิเคราะห์ภัยคุกคามแบบเรียลไทม์และตอบโต้ด้วยระบบป้องกันอัตโนมัติ เช่นการปล่อยม่านควันชนิดรบกวนอินฟราเรด การยิงสกัดขีปนาวุธ หรือการรบกวนโดรนของศัตรูด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในแง่ขององค์การสื่อสาร T-92M ไม่ใช่แค่รถถังอีกต่อไปแต่มันคือศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ ที่สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยรบภาคพื้น โดรนและดาวเทียมในทันทีระบบเน็ตเวิร์กภายในช่วยให้ข้อมูลไหลเวียนตลอดเวลาทำให้การตัดสินใจไม่เพียงเร็วแต่ยังแม่นยำและสอดคล้องกับสถานการณ์มากขึ้น ภายในห้องคนขับก็พัฒนาไปไกลจากเดิม ไม่มีอีกแล้วกับแผงควบคุมแบบอนาล็อกแบบแน่นอึดอัด T-92M มีหน้าจอสัมผัสดิจิทัลเต็มระบบ HUD แบบ AR และระบบตรวจวัดชีพจรลูกเรือเพื่อลดความเหนื่อยล้า และยืดเวลาการปฏิบัติภารกิจหากลูกเรือได้รับบาดเจ็บรถถังยังสามารถสั่งงานจากระยะไกล หรือแม้กระทั่งเข้าสู่โหมดอัตโนมัติได้ทันที ในยุคที่โลกหันมาให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาด ระบบไฮบริดของ T-92M ยังช่วยลดการปล่อยควันทำให้สามารถวิ่งเงียบในโหมดลาดตระเวนโดยไม่ถูกตรวจจับ แถมยังออกแบบให้สามารถอัปเกรดทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ได้ง่าย เรียกได้ว่าซื้อครั้งเดียวใช้ได้ยาวนานและปรับให้ทันสมัยตลอดเวลา อย่างไรก็ตามคำถามยังคงอยู่ มันจะทนทานในการรบระยะยาวหรือไม่ ระบบอิเล็กทรอนิกส์จะต้านสงครามไซเบอร์ได้แค่ไหน และที่สำคัญที่สุดราคาต่อคันจะทำให้สามารถผลิตใช้งานในวงกว้าง หรือจะเป็นแค่รถถังระดับพรีเมียมที่มีไว้เฉพาะหน่วยพิเศษ เวลาเท่านั้นจะเป็นคำตอบแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือ T-92M คือก้าวกระโดดแห่งอนาคตมันไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือระบบสงครามอัจฉริยะที่เคลื่อนที่ได้ และถูกออกแบบมาเพื่อครองสนามรบ หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Gearhead Insight และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรกับ T-92M อนาคตของสนามรบหรือแค่ของเล่นราคาแพง เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมรักษาความอยากรู้ไว้เสมอ